สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 มกราคม 2566 อยู่กับผม นิรุต ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกอยู่กับ CRV ปี 2008 สีบรอนซ์เงิน วันนี้ขออนุญาตเปิดรอนะครับ เพราะว่า present ภายในก่อนแล้วกัน มันจะเร็วหน่อย มัวแต่ไปเปิดทีละบานทีละบานทีละบานก็พอดีตายพอดีช้าเสียเวลา CRV ปี 2008 เครื่อง 2,000 ประหยัดนะ เครื่อง 2,000 ไฟท้ายยังกริบนะ ไฟท้ายยังได้อยู่นะ ไฟท้ายได้ CRV เครื่อง 2,000 ประหยัด ถ้า 2.4 ก็ ประหยัดเหมือนกันว่าไม่ได้ ว่าเดี๋ยวนี้ว่าอะไรไม่ได้เลย ว่าแล้วมาม่าตลอด ผ้าหลังคาก็ได้นะ สะอาดนะ ประตูหลังซ้ายก่อนเลย เรียบร้อยครับ พร้อมปี 08 ก็จริงแต่ก็สภาพนะ ก็สภาพก็โอเคนะพลาสติกก็ได้นะ เครื่อง 2,000 ปี 08 ก็ได้นะหลังคาเก่าเดิม ฝาท้ายเดิม นะฮะ mark เดิม เม็ดอาร์คเดิม เก่าเดิม ฝาท้ายเก่าเดิมซีลเดิมนะฮะเก่าอย่างนี้ ถ้าบอกว่าไม่เดิมก็ ไปซื้อบัวหิมะกินแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรครับบัวหิมะพูดไปงั้นอ่ะอย่าพูดก็พูด ประตูหน้าซ้ายนะครับ หนังเบาะหนัง เรียบร้อย สภาพสะอาดนะพร้อมใช้นะ เดิมครับเน่เน่เน่ดู เน่น็อตไม่ขยับ เฮ้ยเขาคิดดึงนี่นะดึงที่ข้างหนึ่ง คมไหมรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูทุกบานดึงมาเม็ดอาร์คอย่างนี้ทุกบานครับ ไม่อยากดึงหลายบานเหนื่อย นะดึงบานเดียวพอแล้วก็ผมบอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกบานก็ต้องเป็นอย่างนี้ทุกบานนะฮะเพราะลูกค้าหลายคนนี่ผมจะทำขยันทำคลิปแล้ว <coughs> น็อตไม่ขยับไม่เคยขันครับ เพจเดิม เพจเดิม พลาสติกยังอยู่เลย ถุงก๊อบแก๊ปยังอยู่เลย เดิมมากคันนี้เดิมมาก ห้องเครื่องเดิมๆ เดี๋ยววนมาฝาโปรงเดิมๆเดี๋ยววนมาไปปิดบานอื่นก่อน จะได้เดินดูรอบๆได้เต็มประตูหลังขวานะฮะประตูหลังขวา น็อตไม่ขยับเหมือนกันไม่รู้จะขยับทำไมเพราะรถบอกว่าเดิมเดิมก็เดิมไม่ขยับอยู่แล้วฮะ เม็ดอาร์คคมๆที่ประตูครับเดิมครับ ภายในสะอาดนะฮะเบาะหนัง หอมๆสะอาดสะอาด สะอาด กระจกไฟฟ้า central lock พวงมาลัย multifunction ล็อกความเร็วได้ cruise control ได้นะฮะเบาะหนังนะครับเบาะหนัง เบาะหนังติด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  มองข้างพับปรับได้มองข้างปรับได้พับได้นะครับ มองข้างพับได้พับได้นะครับ พับได้พับได้เครื่องยนต์ cruise control ล็อกความเร็วได้เกียร์ออโต้แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เปิดประตูไว้นี่เร็วกว่า3 นาทีก็ภายในหมดละ present ภายในหมดละรถเนี่ยเขาให้ดูที่ฝาโปรงเลยเพราะเวลาคุณชนเสร็จปุ๊บเนี่ยฝาโปรงคุณโดนก่อนเลย ดุ้งบุบทำสีก่อนแน่นอน ดูแค่ฝากระโปรงอย่างเงี้ยจบจบไม่ต้องไปดูเยอะ ตราบใดที่ฝากระโปรงคุณเดิมนะเบ้าโช้คคุณก็ต้องเดิมอยู่แล้วไม่ต้องไปดูมันหรอก บางคนนี่โอ้โหดูยันไข่ <coughs> นี่นะ เดิมหมด เดิมหมดเครื่องนิ่ง เครื่องนิ่งนี่สตาร์ทอยู่นะไอโฟนจะเสียงดังหน่อย เครื่องนิ่ง คอมแอร์ตัดตามระยะ แบตเตอรี่ใหม่ แบตเตอรี่ใหม่ห้องเครื่องเดิมมาก เครื่องเดิมมากสวยมาก เดิมมากสวยมาก ไฟหน้าก็ใส ไฟหน้าใสมาดูภายนอกกันเลยสวยแน่นอน สีบรอนซ์เงินสีสว่าง เขาบอกว่าสีสว่างเนี่ยการประสบอุบัติเหตุเนี่ยจะน้อยกว่าสี เทาๆมัวมัว เพราะว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดตอนที่ไหนมาตอนสลัวสลัว มัวมัวพระอาทิตย์เริ่มตกดินถ้ารถคุณมีสีสว่างคุณจะ เห็นเด่นชัดกว่าสีอื่นที่มันโทนสี คล้ำๆอ่ะนะฮะ สีบอลสีขาวนี่เป็นอันดับหนึ่งเป็นสีที่ปลอดภัยอันดับ ต้นๆเลยเป็นสีที่ปลอดภัยแน่นอนโทนอ่อนๆสีฟ้าอย่างเงี้ย สีฟ้าสีบอลเงิน นะฮะ อธิบายให้ฟังเฉยๆแนะนำเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวสีอื่นผมก็มีเดี๋ยวขายไม่ได้ <coughs> นะฮะ ก็ พูดให้ฟังตัวนี้เราขายอ้าวลืมพูดเรื่องราคาตัวนี้เราขาย230,000